สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการจับตาประเทศไทยนะคะ อยู่กับคุณสำราญรอดเพชรและดิฉันหมิวอุบลรัตน์นะคะ สวัสดีค่ะพี่สำราญคะ
สวัสดีครับน้องเหมียว
เช้าวันจันทร์ต้องจับตา 3 ปฏิบัติการทวงคืนนะคะ
ทวงคืน
คุณทักษิณทวงคืนมหาดไทย พื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา สมเด็จฮุนเซน นายกฮุนมาเน็ต ประกาศทวงคืน ปราสาทตาเมือนธม ประกาศทวงคืน ช่องบก ทั้งที่ตาเมือนธมเป็นของไทยนะ ช่องบกเป็นพื้นที่ทับซ้อน แม้กระทั่งการเมืองพี่สำราญ รวมไทยสร้างชาติ คุณแรมโบ้ ทวงคืนพรรคจากหัวหน้า
เสกสกล อัฏฐาวงศ์
ค่ะ
เจ้าของพรรค
ไปจดทะเบียนไงไปจดทะเบียนเอาไว้
ชื่อพรรค จดทะเบียนเอาไว้
เอาเรื่องอะไรก่อน
ก็ผมคิดว่าไปร้อนๆก็ทางการเมืองแหละ
ค่ะ
รวมไทยสร้างชาตินะครับว่าโอ้โหจะแตกดังโพละอย่างที่ข่าวลงจริงหรือเปล่า
ค่ะ
เราไม่ค่อยเชื่อนะแต่ก็ต้องถามเจ้าของพรรคไม่ใช่เจ้าของพรรคผู้บริหารพรรค
เอาเป็นว่าเราจะไปคุยกับเลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาติ คุณเอกนัฏพร้อมพันธ์อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สำราญครับคุณหมิวครับสวัสดีครับ
ครับเชิญน้องหมิว
ข่าวลือตอนนี้พรรครวมไทยสร้างชาติแตกแล้วจริงไหมคะ
<laughs> มันไม่แตกหรอกครับ
ค่ะ
<laughs> มันไม่แตกหรอกครับ แล้วก็ผมจริงๆผมไม่อยากพูดมากเพราะว่าคือผมว่าไอ้เรื่องปัญหาทางการเมืองเนี่ยประชาชนเขาเบื่อที่จะฟังพูดไปมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรจริงๆเมื่อวานวันก่อนเนี่ย
ค่ะ
ก็มีการประชุมเรื่องงบประมาณผมก็พูดคุยกับสสในพรรคอยู่ แล้วก็เราก็งานของกระทรวงเนี่ยล่าสุดเนี่ยเพิ่งไปจับไอ้ตัวการนายพรานเนี่ยอยู่เบื้องหลังกระบวนการลักลอบนำฝุ่นแดงเข้าประเทศมาแล้วส่งออกไปต่างประเทศแบบเถื่อนเนี่ยตัวใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยเราก็ผมไม่ยังตกใจเลยว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีสื่อมาเล่นว่า พรรครวมไทยสร้างชาติจะแตกนะฮะปรากฏก็พบว่ามันมีภาพที่ไปปรากฏ เริ่มต้นเนี่ยจากถ้าผมจำไม่ผิดจากกรุงเทพธุรกิจนะครับ
ครับ
ว่ามีการทานข้าวนัดโดยท่าน สุชาตินะฮะท่านพี่เฮงเนี่ยเป็นนัดสสทานข้าวแล้วก็มีการบอกว่าในวงข้าวเนี่ย
ค่ะ
มีการคุยกันถึงเรื่องการย้ายพรรคนะครับ
ครับ
ปรากฏว่า ผมก็ไปสอบถามคือมีสพอข่าวออกสสก็โทรมาคุยกับผม
ค่ะ
นะฮะว่า ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ คือการทานข้าวเนี่ยเป็นเรื่องปกติกับผมวันนั้นก็ยังกินข้าวกันอยู่เลยแต่ไม่ใช่วงนั้นวงนั้นผมไม่ได้ไปนะครับแต่ไม่ได้
ค่ะ
คือทานข้าวกันปกติแล้วก็ในการพูดคุยก็ไม่มีการพูดกันถึงเรื่องการย้ายพรรคก็คุยกันก็สังสรรค์กันปกติท่านธนกรก็ออกมาชี้แจงแม้กระทั่งท่านจิรวุฒิสิงโตทองสสชลบุรีที่อยู่ใกล้พี่เฮงเนี่ยนะฮะก็ออกมาชี้แจงว่าไม่ได้คุยกันเรื่องย้ายพรรคเลย
ค่ะ
แล้วก็จะทำงานร่วมกับพรรครวมไทยสร้างชาติต่อไปนะครับแต่ผมตั้งข้อสังเกตว่ามันแปลกไหมครับว่ากับการกินข้าวส่วนตัวเนี่ยซึ่งผมก็ทานอยู่ตลอดนะทำไมภาพมันสามารถเดินไปถึงสื่อได้แล้วไปถึงสื่อเนี่ยในภาพผมก็เห็นว่ามีสส อยู่ประมาณ15-16 คนมีแค่นั้นนะครับ ก็สื่อก็ไปบวกเพิ่มให้อีกเป็น23และอีก 7-8 คนผีอีก 7-8 ตัวเนี่ยมันชื่อมันไปโผล่ได้ไงใครเป็นคนให้ข้อมูล
ค่ะ
แล้วก็มีการชงเองส่งเองกินเองนะครับ พูดปั่นกันไปทุกวันทุกวันแล้วก็ไปเชื่อมโยงกับเรื่องการปรับครม.ด้วยซึ่งก็มีพยายามบอกว่าทั้งหมดเนี่ยมันจะกระทบกับตำแหน่งของทั้งหัวหน้าของทั้งเลขาบ้างบอกว่าถ้าหัวหน้าไปเลขาอยู่เลขาไปหัวหน้าอยู่คือตีความกันไปต่างๆนานาก็เป็นการวิเคราะห์นะครับ
ค่ะ
จะผิดหรือถูกมันก็เกิดขึ้นได้ทั้งหมดแต่ว่าไม่ได้มีอะไรที่เป็นประโยชน์กับสังคมกับประชาชนเลย
ค่ะ
นะครับ
เท่าที่ฟังเหมือนคุณคิงกำลังจะตั้งข้อสังเกตว่ามันมีการปล่อยข่าวออกมาโดยฝั่งของคุณสุชาติอย่างนี้ป่ะคะ
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยครับผม ไม่งั้นเนี่ยต้องถามว่าตัวภาพนะครับกับข้อมูลทั้งหมดเนี่ยซึ่งข้อมูลก็ไม่ตรงกับภาพเนี่ยมันไปถึงสื่อได้อย่างไร แล้วทำไมไปเสร็จเนี่ยถูกขยายความต่อไปเป็นดอกเห็ดพอเสร็จปุ๊บก็มีการไปสัมภาษณ์ต่อ คือแล้วก็มีพูดอยู่คนเดียวคนอื่นที่ไปถามเนี่ย ผมคนอื่นที่โทรมาคุยกับผมที่อยู่ในภาพก็ปฏิเสธออกไปกินข้าวกันเฉยๆ
ค่ะ
สังสรรค์นะครับไม่ได้คุยกันเรื่องย้ายพรรคท่านธนกรท่านก็เป็นผู้ใหญ่ทางการเมืองนะครับท่านเป็นถึงอดีตโฆษกรัฐบาลเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกท่านก็ออกมาชี้แจงชัดเจนว่าท่านไม่ได้ย้ายไปไหน
ครับ
แล้วก็ในวงนั้นเนี่ยคุยกันสังสรรค์อย่างเดียวไม่ได้มีประเด็นเรื่องการย้ายพรรคเลย
แต่ คุณเอกนะครับคุณสุชาติเองก็พูดก่อนและหลังงานนะคุณหมิวว่าคือมีเจตจำนงชัดเจนว่า
นะครับ
จะขอ move จะออกจากพรรคประมาณนั้นแหละแต่ไม่ใช่นาทีนี้นะคล้ายๆจะ ต้องก็เลยต้องบอกกล่าวแล้วก็มีการเคลื่อนไหว action อย่างที่เราเห็นกันนะครับ อันนี้นี่ถ้าอ่าน
ก็มัน ครับ
เพราะอะไรคุณขิงว่าคุณเอกนัฏว่า
ไม่ครับคือเขาไม่ได้มาคุยกับผมเรื่องนี้นี่ครับ
ค่ะ
ก็เจอกันอยู่ประจำเนี่ยที่สภาเนี่ยก็ไม่เคยคุยกันเรื่องนี้แต่ไม่คุยกับผมแต่ไปคุยออกสื่อ
อืม ค่ะ
อ๋อ
แล้วคนอื่นเนี่ยพอสื่อไปถามเนี่ย ไปถามพี่แดกก็บอกว่าไม่ย้ายไม่เกี่ยวไม่มีเลยไม่มีคุยกันเรื่องนี้ไปถามขนาดพี่เป้าสสจิรวุฒิซึ่งใกล้ตัวพี่เฮงก็บอกไม่ย้ายไม่มีคุยกันเรื่องนี้หลายคนที่โทรคุยกับผมที่อยู่ในวงนั้นนะครับผมไม่อยากเอ่ยชื่อเดี๋ยวเขาเสียหายนะครับซึ่งเขาต้องชี้แจงตัวเขาเองนะก็บอกว่าไม่ย้ายไม่มี
ทีนี้ ด้วยความเคารพ ถ้าจะย้ายจริงนี่คุณเอกนัฏคาดว่าในจำนวนที่อ้างว่า23คนนี่จะไปจริงๆสมมติอนาคตนะจะไปจริงๆถึง10คนไหม
ครับ มันในภาพมันไม่ใช่23คนนี่ครับพี่สำราญ
ค่ะ
เหรอ
ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมภาพ15แล้วบอกเป็น23นี่มันปั่นข่าวกันเองอ่ะมัน
อ๋อ
อา
ไม่ใช่ไงมันมีกระบวนการปั่นข่าวอยู่ไงที่ผมบอกว่าอยู่ดีๆภาพเนี่ยกินข้าวกันส่วนตัวซึ่งกินกันทุกวันเนี่ยทำไมภาพนั้นเนี่ยถูกส่งไปที่สื่อแล้วตีความว่าเป็นภาพการคุยกันว่าจะย้ายพรรคทั้งที่คนที่อยู่ในภาพออกมาปฏิเสธว่าไม่ย้ายแล้วในภาพมี15ก็บวกไปให้อีกเป็น23แล้ว15บวกเป็นไปเป็น23อีก8คนที่บวกขึ้นมาเนี่ย
อ๋อ
ค่ะ
หนึ่งในนั้นมีผู้ใหญ่ถึงขั้นคุณจุติไกรฤกษ์ ซึ่งท่านไม่พอใจมากว่าชื่อท่านถูกนำไปอ้าง
อืม
เพราะท่านก็ยังดำเนินการทำงานการเมืองกับพรรคอยู่มีความตั้งใจที่จะ
ครับ
ทำการเมืองกับพรรครวมไทยสร้างชาติอยู่
สุดท้ายแล้วนี่
แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยที่ออกมาพูดเนี่ยก็มีอยู่คนเดียวคือคุณสุชาติ
สุดท้ายแล้วนี่ถ้า
นะครับ
โอกาสที่จะเกิดแบบกล้าทำโมเดลหรือพลังประชารัฐโมเดลก็คือแยกพรรคกันไปแบ่งคนละครึ่งแล้วก็ไปเอาโควต้ารัฐมนตรีมาเนี่ยคุณเอกนัฏคิดว่าจะเกิดขึ้นแบบสูตรนั้นได้ไหม
มันไม่มีกลไกอะไรแบบนั้นครับ
ค่ะ
ไม่มีนะ
ไม่มีกลไกอะไรแบบนั้นครับพรรคกล้าทำก็เกิดขึ้นจากการเตะท่านพลเอกประวิตรออกจากรัฐบาลไปก่อนแล้วเสร็จก็จะมีงูเห่าโยกเข้า
อ๋อ
ค่ะ
มานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าจะรวมกันเนี่ยคือในสภาพของรัฐบาลเราก็รวมกันเป็นพรรคอยู่นะครับมันไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องไปแยกกันนะครับเลยจนกว่าจะเช่น1ยุบสภา
ค่ะ
อืม
นะครับหรือ2นะครับพรรค ออกจากการร่วมรัฐบาลแล้วถึงแยกกันออกมามันไม่มีปัจจัยอะไรในการแยกไงครับ
เอาว่ากล้าทำโมเดลจะไม่เกิดขึ้นกับกรณีรวมไทยสร้างชาติเด็ดขาด
มันไม่ควรเกิดขึ้นครับ
ค่ะ
มันไม่ควรเกิดขึ้นครับ
เมื่อเช้านี้ คุณสุชาติให้สัมภาษณ์ในรายการหนึ่งนะคะประมาณว่าถ้าเกิดว่าสบประมาทคิดว่าสสที่จะไปกับคุณสุชาติถ้าไปนะไม่ถึง20คนรวมไทยสร้างชาติสามารถลองขับออกไปได้จะได้รู้ว่าจริงๆแล้วจะมีสสไปกี่คน
อ่า เออ มีกี่คน
แล้วใครอย่างนี้นะครับผมขอโทษนะใครไปสบประมาทท่านผมยังไม่เคยพูดเลยว่าผมมีกี่คนท่านมีกี่คนคนเดียวที่พูดแต่ตัวเลขเนี่ยเดี๋ยว 10คนเดี๋ยว20คนเดี๋ยว23คนเดี๋ยว18คนเปลี่ยนไปเรื่อยเนี่ยมีท่านพูดอยู่คนเดียว
อ่า
คนอื่นไม่เคย
อืม
อืมค่ะ
พูดผมในฐานะเลขาธิการพรรคเนี่ยผมเป็นเลขาผมมีหน้าที่ดูแลสส36คนครับ
ค่ะ
วันนี้แม้กระทั่งคุณสุชาติพูดแบบนี้ก็ยังสถานะเป็นสสพรรครวมไทยสร้างชาติผมไม่มีเป็นอื่นหน้าที่ผมในฐานะเลขาธิการพรรคผม register สสในพรรค36คน
อืม
ผมมีแค่นั้นนะครับส่วนถามว่า ต้องขับออกไหมก็ต้องดูความผิดกันก่อนคือ ไอ้แค่ไปกินข้าวเนี่ยมันไม่ใช่ความผิดหรอกครับ
ค่ะ
อืม
ผมก็ทานข้าวกับสสอยู่ประจำ ทานข้าวกับสสพรรคอื่นด้วยถ้าอย่างเงี้ยไอ้พรรคอื่นที่มากินข้าวกับผมต้องถูกขับออกจากสสไหมนะครับเพราะฉะนั้นสสที่ปรากฏอยู่บนภาพนี่เป็นเรื่องปกติมากแล้วในคืนเดียวกันก็มาทานข้าวกับผมมีตั้ง20กว่าคนผมไม่เห็นต้องส่งข่าวหรือออกไปพูดหรือไปปั่นเลยว่าผมมีสสอยู่ในมือ20คน30คนมีสสพรรคอื่นมาทานข้าวด้วยผมวันนี้มี40-50คนแล้วผมไม่เห็นต้องพูดเลยและไม่เห็นต้องให้ความสำคัญกับมันเลยแต่ผมแนะนำนะครับ
อ่า ครับ
คือถ้าใจไม่อยู่กับพรรคแล้วเนี่ยแล้วประกาศออกมาโฉงฉางแบบนี้ทำไมไม่ตัดสินใจลาออกไปเลยล่ะครับ
อ๋อทำไมไม่
ทำไมต้องให้พรรคขับออกอะครับผมไม่เข้าใจ <laughs> ก็ไหนปากพูดออกมาแล้วนี่ครับว่าทำนองว่าอยากเหลือเวลาอีก2ปีต้องไปดีไซน์ใหม่ใจไม่อยู่กับพรรคหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าพูดอย่างนั้นนะครับผมก็ไม่ได้มีเวลาไปฟังหมดทุกรายการนะครับถ้าพูดอย่างนั้นจริงทำไมไม่ลาออกจากพรรค
ก็ทางนู้นบอกว่าท่านจะขับออกสิ
ถ้าลาออกสสก็จบสิคะ
<laughs> ก็ว่ากันไปว่ากันมา เออ
ก็มันไม่ได้มาจากผมนี่ครับ
ค่ะ
อ๋อ
คืออยู่ดีๆผมจะไปขับคนสสพรรคออกจากพรรคทำไมล่ะครับ
เออ
อืม
ถูกไหมครับ
เอ๊ะคุณ
ฮะ
แต่ถ้า
ขิงค่ะ
จิตใจเขาไม่อยู่กับพรรคเนี่ยมันเขาก็ลาออกไปได้นี่ครับ
ค่ะ
เอ๊ะแบบ
แต่ถามว่าแล้วทำไมผมต้องขับสสออกจากพรรคครับแต่ถ้ามีความผิดซึ่งอันเนี้ยมันไม่ใช่อำนาจของผมมันมีกลไกของพรรคอยู่ทางกรรมการบริหารพรรคก็ต้องดูว่า
ครับ
อืม
โอเคเรื่องการกินข้าวเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาหรอก
ค่ะ
แต่ต้องถามว่าในการสื่อสารเนี่ยถ้าทำให้พรรคเสียหายเนี่ยนะครับแล้ววันนี้สสที่มีภาพไปปรากฏอยู่เนี่ยตัวไปปรากฏอยู่ในภาพเนี่ยหลายคนก็ไม่พอใจ
ค่ะ
ว่า
อืม
เอาเขาเนี่ยแค่ไปทานข้าวเนี่ยไม่ได้คุยกันเรื่องย้ายพรรคพอถูกเคลมแล้วพูดแบบนี้กลับเข้าไปในพื้นที่ถูกชาวบ้านด่า
ครับ
อืม
เพราะตอนเลือกตั้งมาเนี่ยเขามากับพรรครวมไทยสร้างชาติมากับลุงตู่
อ๋อ ฮะฮะ
อืม
พอตอนเนี้ยอยู่ดีๆยังไม่ทันยุบสภาเลยบอกว่ามีข่าวจะย้ายพรรคถูกชาวบ้านด่าก็ต้องไปถาม
สุดท้ายคุณเอกนัฏแบบนี้นี่
<laughs> มันเป็นอย่างนั้นได้ยังไง
ถ้าเกิดปรับครม.กันเร็วๆนี้นี่ เผลอๆคุณสุชาติจะลำบากเปล่าเนี่ยฟังซุ้มเสียงคุณเอกนัฏนี่ ฟังซุ้มเสียงเลขาพรรคนี่
ก็สำหรับผมเดี๋ยวกันนะครับ กับผมเนี่ยยังไม่มีการสื่อสารมาว่าจะปรับครม.เลย
อ๋อเหรอ
นะครับ
ค่ะ
อ๋อ
ผมเข้าใจว่ามีสำนักข่าวที่พยายามตีความว่าจะมีการปรับครม.ทุกวัน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าประเทศชาติได้ประโยชน์อะไรนะครับ
ฮะ
อืม
แล้วก็เป็นเรื่องการเมืองเป็นธรรมดาสีสันทางการเมืองก็วิเคราะห์ได้นะครับ
อืม
ค่ะ
ครับครับ
แต่กับผมเนี่ยยังไม่มีการสื่อสารมาเลยว่าจะมีการปรับครม.
ครับครับอืม
ค่ะเอ๊ะคุณเอกนัฏ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดถึงมันทำไม
ขออีกสักประเด็นหนึ่งค่ะที่คุณแรมโบ้อีสานเมื่อเช้านี้ออกมาประกาศทวงคืนพรรครวมไทยสร้างชาติหัวหน้าพรรคไม่ควรจะดำรงตำแหน่งแล้วเพราะว่าไม่มีความสง่างามไม่ใกล้ชิดกับสสตรงนี้อยากจะชี้แจงอะไรไหมคะ
อันนั้นเนี่ยเป็นความเห็นของพี่โบนะครับหลายเรื่องเนี่ยผมก็จริงๆเนี่ย อะไรที่เป็นประโยชน์กับพรรคเนี่ยพี่โบก็เป็นบุคคลสำคัญของพรรคนะครับ คือท่านเนี่ยเป็นคนจดทะเบียนแล้วก็ก่อตั้งพรรครวมไทยสร้างชาติมาตั้งแต่ต้น
อืม
เสร็จเนี่ยตอนหลังเนี่ยนะฮะก็ในการประชุมกรรมการโทษนะฮะประชุมใหญ่เนี่ยก็ได้มีการตั้งทั้งท่านพีระพันธุ์เป็นหัวหน้าผมเป็นเลขาธิการพรรคนะครับซึ่งอันเนี้ยผมก็คือผมคิดว่าอย่างนี้ฮะคือถ้าเป็นความเห็นอย่างสร้างสรรค์เนี่ยเราอยากให้เราปรับอะไรนะฮะวันก่อนผมเห็นท่านสสจิรวุฒิก็พูดชัดดีนะครับท่านก็บอกท่านอยู่กับพรรคแต่ขอนิดนึง หัวหน้าพรรคมาคุยกับสสมากขึ้นหน่อยได้ไหม
ค่ะ
ผมว่าสิ่งเหล่านี้โอเคเราก็จะเอาไปปรับปรุงนะครับผมเข้าใจว่าผมก็คุยกับท่านหัวหน้าอยู่ตลอดถ้าท่านแลมโบ้คิดว่ามันไม่สง่างามอะไรก็บอกมา
ครับ
ผมเท่าที่ผมดูผมว่าท่านหัวหน้าท่านก็
ได้เลย
ทำงานหนักนะครับทำงานท่านเป็นคนไม่ตอบโต้ไงท่านเป็นคนไม่ตอบโต้แต่ท่านที่ผ่านมาเนี่ยท่านก็ทำงานอย่างหนักและท่านก็เป็นคน สุจริตท่านเป็นนักการเมืองสุจริตเป็นวันนี้ท่านก็มีผลงานตั้งเยอะแยะใช่ไหมครับอย่างเรื่องการลดค่าไฟอย่างเรื่องการปรับโครงสร้างพลังงานเนี่ยท่านก็พยายามทำอยู่
ครับ ครับ
อืม
เอาว่า
นะครับผมก็ไม่เห็นว่ามีปัญหาอะไร
พี่โบ เอาว่าพี่โบมีข้อเสนออะไรก็ยกหูมาเลย
มาคุยกัน
ก็บอกมา
โอ
ค่ะ
ยกหูกันมาจริงๆก็คุยกันอยู่แล้ว
เค
ค่ะ
ครับครับ
คนพวกนี้สสเนี่ยที่ไปปรากฏในภาพ
ครับ
ผมก็แปลกใจคนบอกว่าไม่คุยก็คุยกันอยู่แล้ว
ครับ
ที่ประชุมงบประมาณนี่เจอผมยิ่งกว่าวันหนึ่งมากกว่า24ชั่วโมงอีกครับ
โอเคครับคุณขิงครับขอบพระคุณตามนี้ก่อนนะครับคุณขิงครับคุณเอกนะครับ
ค่ะ
ครับครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
ค่ะ แตกไหมเนี่ยพี่สำราญ
ก็ไม่แตกก็ร้าวแล้วล่ะ
แล้วค่ะ
ว่ากันตรงๆนะ
ค่ะ
คืออย่างน้อยคุณสุชาติไม่อยู่แล้วล่ะ
แต่ที่จะไปกับคุณสุชาติจะมีกี่คน
ต้องรอดู
เอาละค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันก่อนสักครู่ช่วงหน้าห้ามพลาดอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะมาจับตาสถานการณ์ไทยกัมพูชาจะคุยกับท่านแม่ทัพภาคที่2ครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาค่ะ
บ้านมือสองใกล้สถานีรถไฟฟ้ารามอินทราใครที่สนใจราคาถูกฟังทางนี้เลยนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยตกแต่งแบบเหมือนอยู่คอนโดห้องนอนชั้น2เนี่ยใหญ่กว้างขวางทะลุไปยังห้องแต่งตัวแล้วก็มีห้องน้ำในตัวส่วนชั้นล่างนี้ต้องบอกว่าเป็นห้องรับแขกมีห้องครัวไว้ปรุงอาหารจอดรถในบ้านได้1คันนะครับบ้านหลังใหญ่17ตารางวามีพื้นที่ใช้สอยกว่า100ตารางเมตรนะครับราคา2.8 ล้าน ถ้าเฉลี่ยแล้วก็คือตารางเมตรละ 28,000 เท่านั้นเองราคานี้ถ้าไปซื้อคอนโดติดกับรถไฟฟ้าบอกเลยว่าหาไม่ได้เพราะว่าคอนโดใกล้รถไฟฟ้านี้ราคาตารางเมตรละแสนอัพขึ้นไปแต่บ้านหลังนี้เนี่ยราคาตารางเมตรละแค่ 28,000 เท่านั้นเองอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราและที่สำคัญอยู่บ้านดีกว่าอยู่คอนโดคือยิ่งอยู่บ้านราคาบ้านก็ยิ่งดีดขึ้นดีดขึ้นดีดขึ้นอยู่แล้วรวยอยู่แล้วเฮง บ้านหลังนี้นะครับเจ้าของบ้านเดิมเนี่ยเขาเคยอยู่เขารักบ้านหลังนี้มากแต่พออยู่แล้วพูดตรงๆกิจการการค้าเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมีเงินไปซื้อบ้านหลังใหญ่กว่าก็เลยตัดสินใจที่จะขายบ้านหลังนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่บ้านหลังนี้รับรองว่าคุณอยู่แล้วรวยของจริงสนใจนะครับโทรศัพท์มาที่เบอร์ 081-335-1011 หรือสแกน QR Code ได้เลยนะครับสนใจไปดูบ้านหลังนี้ราคา 2.8 ล้าน ติดกับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราเรียกได้ว่าซื้อปุ๊บจ่ายเงินปุ๊บเดินเข้าไปอยู่ได้เลยคุณจะรู้สึกว่าคุณอยู่ที่คอนโดมิเนียมใกล้สถานีรถไฟฟ้าอย่างไหนอย่างนั้นเลยจริงๆ